เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamerTV นะฮะ ก็ตามคำขอเช่นเคยนะฮะสำหรับเกม RPG Champion ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม คือเข้ามานี่เล่นคือแบบขนาดเล่นยังไม่รู้เลยว่าชื่อเกมชื่ออะไรนะฮะเห็นน้องเขาขอมานะฮะ RPG Champion จริงด้วยนะครับสำหรับแบบนี้นะฮะเราก็เล่นไปได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นอะไรมากมายนะฮะเล่นมาได้ถึงเลเวล 26 เองเป็นไง สุดยอดหน้าตาเราเปลี่ยนไปนะฮะคือตอนนี้นะครับพี่มีชุดเกราะนะครับ นี่อันนี้คือซื้อจากร้านนั่นแหละไม่รู้หา drop ยังไงนะครับ ก็ใครมีข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ก็สามารถแชร์ให้พี่รู้ได้นะครับ ก็คือว่า พี่ยังไม่รู้อะไรเลยนะครับ ขนาดอาวุธนี่คือได้มาก็แบบจากเปิดกล่องเท่านั้นเลยนะฮะ artifact ก็ไปสุ่มอะไรมาก็ไม่รู้เลยได้มานะฮะ ไม่งั้นก็คงไม่ได้หรอก โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยนะครับ ในพื้นที่ที่เลเวล 25 นั่นเอง เรามาเข้าโซนตรงนี้นะฮะ ตรงโซนตรงนี้สามารถที่จะ เรียกได้ว่าเป็นการ เข้าตามเลเวลนั่นเองนะฮะ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 430 นั่นเองนะครับ แล้วกด auto loot ตรงนี้นะฮะ จะเป็นการ loot ใช่ไหม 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 แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะกดตรง auto loot ตรงนี้ขึ้นถึงเลเวล 40 นะฮะ ในเราต้องการเลเวล 20 artifact มัน อ๋อ เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว อันนี้นี่เห็นไหมเห็นไหม รางวัลก็จะขึ้นมาทันทีเลยนะครับ โอเค แล้วก็รู้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปในโซน 25 นะครับ โอ้โห วันนี้แบบเพลงล็อกมากเลยใช่ไหม มาเพื่อเข้าบรรยากาศในการตีมอนไง นะฮะ นี่ เดี๋ยวตรงนี้นะฮะ จากการกระดูกสีขาวทั้งหมด 20 ตัวเลยนะ นี่ แล้วได้ skill มาใหม่ด้วย พวกนี้นี่กระจอกไปเลย พวกนี้กระจอกไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราวนอยู่ตรงนี้แหละนะฮะ นี่ เป็นไงล่ะ แรงไหมล่ะ นี่ นะฮะ เราวนอยู่แถวนี้แหละ นี่ 20 ตัว จิ๊บจิ๊บ น้องๆ ดาบพี่ก็ได้ drop มาเนี่ย ดาบระดับ epic นะครับ แล้วก็ artifact ระดับ epic เช่นกันนะครับ คือไปสุ่มได้นั่นเองนะครับ สามารถไปสุ่มได้ตรงที่คำว่า อะไรอะ support chest อะไรสักอย่างมันเป็นสีขาวๆที่อยู่หน้าล็อบบี้ครับผม นี่ พวกนี้ นี่ เป็นไงล่ะ อ่อนไปดิ นี่ เฮ้ย เราเสร็จแล้วนี่วะ <laughs> ตีเพลินไปหน่อยคุณผู้ชม โอเค ไปนะครับ เดี๋ยวเรามี ulti ด้วยนะฮะ ultimate นะ Frost Skeleton นะครับ โอเค Frost Skeleton คือไอตัวฟ้าๆข้างหลังนั่นนะฮะเดี๋ยวดู ulti ของเรานะฮะ ulti ของเรานี่แบบ ตูมตามมากนะฮะ เก็บตังค์ ตอนนี้เป็นช่วงเรียกได้ว่า ช่วงคูณตังค์นะฮะ อีเวนต์คูณ2นะฮะ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะ เป็นการอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เจอ shard ตัวนี้ก็อย่าลืมเก็บอีกเช่นกันนะครับ นี่เก็บ shard ไปแล้ว shard collect นี่ บับก็ให้ คือแบบตีแรงกว่าปกติแล้วตอนนี้นะฮะ สุดยอดบอกเลย แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปโบ๊ะบะ เจ้ากระดูก โอ้โห 16 ตัว คุณผู้ชม คือแบบยืน auto click ตรงนี้ยังได้เลย อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ อ่ะเขามี auto swing นะฮะ แล้วก็จะใช้เป็นประโยชน์ แล้วก็ยืนโง่ๆตรงนี้ไป นี่ไหมเลเวลขึ้นไวมาก 29 แล้วนะครับ โซนนี้คือต้อง เลเวล 40 ได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เลเวล 40 นะ ถึงจะไปโซนต่อไปได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะกดไอ้นี่ให้ดูด้วยนะครับไอ้ตัว V คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตัว Q นะฮะ จะเป็นการกด Ultimate นะฮะ ใกล้แล้วแหละ เดี๋ยวอีกสักนิดนึง Ultimate เรา ready นี่ ระหว่างรอก็ไล่ตีให้หมด เพื่อเป็นการอัพเลเวลระเบิดนี่ ulti เรา นี่ เป็นการแบบ ระเบิดตัวเองนะฮะ เหมือนกับใช้พลังออร่าอะไรสักอย่างขึ้นมา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรอก เราเลเวล 30 แล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ ใจเย็นหนู skill เรามีอะไรใหม่มั่ง อันนี้ปลดล็อกที่เลเวล 40 นะฮะ แล้วก็ ใช้ตังค์ 15,000 เลย เยอะเหมือนกันนะ normal skill นะฮะ เราปลดล็อกอันนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น skill support damage เนาะ อันนี้ โอ้โห 5,000 เลเวล 20 นะฮะ เลเวล 25 water wave นะฮะ 1,000 เราตังค์ไม่พอครับ เราก็ต้องแบบ ฟาร์มมอน ฟาร์มตังไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ตอนนี้เราจนมาก ตังค์ไม่มีเลย <laughs> โคตรจน ตีไป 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 นี่ นี่นี่ บอกกันมาได้นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ ว่าเกมนี้มีทริคยังไงอะไรยังไงเนาะแล้วก็จะมาเล่นงานให้ดูกันให้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามเล่นแล้วกันนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า